โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม FS19 นะครับผมนะก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็น EP ที่ 5 นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูอัปเดตงานนะครับผมก็คือ <laughs> เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการลาดยางมะตอยนะทุกคน
เดี๋ยวเราไป
<laughs> อาจจะไม่สวยสมจริงนะทุกคนก็ประมาณนี้แหละเนาะในเกมเนาะก็จินตนาการเอาแล้วกันสำหรับงานของเราในวันนี้นะครับผมที่เราจะไปเริ่มใหม่เนี่ยก็คือเป็นงานซ่อมถนนนะทุกคนซ่อมถนนในหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายรถบดกับ รถปูยางมะตอยไปนะครับผมนะ โดยเราจะใช้หัวลากนะครับผมใส่หางโรเบิร์ตไปนะครับส่วนตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะทุกคนนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตรงนี้นะก็จะประมาณนี้นะ ก็
รถหล่อครับ
อย่าไปจริงจังอะไรมากๆนะทุกคนนะก็มันเป็นแค่เกมอ่ะนะก็จินตนาการว่ามันแบบมันปูยางจริงๆแล้วกันนะเนี่ยผมก็ทำได้แค่นี้อ่ะทุกคน
ทำสองคนด้วยนะเทียงมาต่อยโหอย่างลำบากเลยทุกคน
ได้ไปเดี๋ยวเราจะเอารถบดขึ้นก่อนนะครับ น้อยเกมก็เดี๋ยววันนี้น้อยเกมมีหน้าที่เอายางมะตอยไปให้เรานะครับผมนะ เป็นงานแบบงานนิดเดียวนะทุกคนนะงานซ่อมถนน
A few moments later.
เดี๋ยวพี่กำลังเอารถขึ้นนะตอนเนี้ย ไปเกมมุ่งหน้าไปก่อนเลยอ๋อจะไปพร้อมพี่ใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวผมขึ้นยางมาตอยไงพี่
อ๋อจะไปขึ้นตรงนี้ลืมไป
ใช่พี่
มาจัดมาเยอะๆเลย
ยางมาตอยชื่ออะไรนะพี่ตัวอะไรนะ
E ตัว E อ่ะ
ตัวอีโอเคครับ
ตัว E อ่ะ ตัว E อะไรก็พี่จำไม่ได้แล้ว
แอน หกล้อหล่อๆครับ เหมาะกับงานแบบนี้นะครับ
รถเกรดเราไม่ได้เอาไปนะทุกคนรถเกรดเราเอาไว้นี้นะครับ
เอารถขึ้นเสร็จหรือยังพี่
เสร็จพอดี ไปครับเดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปหน้างานกันเลยครับผม
นี่รถพี่ไม้อยู่ตรงนี้ไงทุกคน
เป็นงานแบบ งานซ่อมถนนในหมู่บ้านนะทุกคน
แอน
นี่ทางเข้าด้านหน้าเลยนะเกม
มิชลินด้วยทุกคน โอเคครับ
เข้าทางด้านหน้าได้อยู่
ไปเลี้ยวด้วยตีพี่
ไม่มีไฟเลี้ยวรถพี่
พ้นพี่พ้น
<laughs> ฝีมืออยู่ครับถือว่าฝีมือ ยังมาตอยพอวะน่ะ <laughs> ไม่พอเดี๋ยวค่อยวิ่งอีกเนาะ
ใช่พี่25,000เอง
<laughs> นี่ฮะหมู่บ้านที่เราจะมาซ่อมถนนนะครับผม ถนนมันพังเนาะ น้ำมันก็ชอบขังอยู่ทีนี้เขาก็ติดต่อมาหาเรานะครับ รถบดก็จะหล่นแล้ว นี่เดี๋ยวเราจอดรถตัวนี้แล้วกันนะครับ
พี่ไม้พี่ขับไปถึงตรงไหนแล้วเนี่ยผมหลงทางไปละ
ป๊าบอ้าว นี่มาเลี้ยวตรงนี้เลย
ต้าสายตาจากพี่ไม้พี่แป๊บเดียวทุกคนเนี่ยผมเจอละ
มา เดี๋ยวเราจะใช้รถอันนี้ก่อนนะทุกคนนะเพื่อที่จะลาดยางมะตอยครับ นี่ เดี๋ยวเรารอยางมะตอย
เราต้องไปขับ
ยางมะตอยมาถึงแล้ว
พร้อมครับพร้อมเติมครับ โอ้ยสูง
ฟ้าบ รอครับรอ เอ้ยทำไมรถพี่ตะแคงแบบนั้นวะน่ะ เก็บ
ผมไม่รู้
<laughs> หัวลากพี่ตะแคง เอาแล้วรถมันหนักข้างหนึ่งเนาะ
ใช่พี่ผมว่า
รถอันนี้
รถน่าจะหนักข้างนี้
<laughs> รถบด มันเอียงข้างหนึ่ง เย็ดเคทำไมหลุมมันลึกจังวะ มาเดี๋ยวเรา
หลุมนี่ครับ
รอเลย
อืม โอเค
เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวพี่วิ่งเสียบเอง ชึกอ้าว
ว่า
มาครับทุกคนเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับผมก็คือ6ล้อมันไม่สามารถเทได้นะทุกคนนะ
ใช่ครับ นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะ
<laughs> ก็เลยได้เอา10 ล้อมาแทนนะครับผมนะเมื่อกี้ขออภัยด้วยนะฮะ
เออ ใช่ครับ ไปเดี๋ยวเราทำงานดีกว่าทุกคน
มาเกม นั่นแหละสวยไป
เลยพี่
เดี๋ยวทุกคนประมาณ3จุดนะครับผมนะที่จะต้องซ่อมนะทุกคน
ใช่ครับทุกคน
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวได้เก็บแป๊บนึงอย่าเพิ่งถอยเดี๋ยวพี่จะเริ่มจากตอนนี้ไปแล้วกัน
เดี๋ยวรอพี่ไม้ครับ
ใช่รอแป๊บ นี่ นะครับ ตอนนี้มันเป็นหลุมไงทุกคนน้ำมันชอบขังไง เดี๋ยวนะ เติมมาเรื่อยๆเลยก็ได้
ผมวิ่งไม่ตรงพี่ใช่ปะตอนนี้ เมื่อกี้ดำเลยออกมา
มา ตอนนี้มันต้องใส่ยางมะตอยเยอะหน่อยอ่ะเพราะว่า มัน
หลุมมันลึกนะทุกคนนะ
ยังไงมันลึกอ่ะหลุมมันลึกอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยเอารถบดมาบดนะทุกคนนะ หลุมลึก
<laughs>
เอาเรื่องนะทุกคน ดามมา
ค่อยๆดำอยู่พี่
เติมเรื่อยๆครับ <laughs> ฮะ
ค่อยๆดำอยู่ครับพี่
ตอนนี้พี่กำลังต้นไม่คือมันต้องเติมเยอะไงไปเก็บเดินหน้าหน่อย
มันเป็นกองนะพี่ตรงนั้น
ใช่เดี๋ยวเราค่อยเอารถบดเพราะว่าตัวเนี้ยมันต้องใส่ยางมะตอยเยอะ เพราะว่ามันต้องให้มันเสมอกับ แบบเดิมมันอะ
ไม่ต้องถอยมาอีกป่ะพี่เดี๋ยวยังมีตรงนี้ที่ขาดหรือว่าเราเดินหน้าไปหลุมต่อเลยพี่
อย่างเงี้ย ไม่เดี๋ยวต้องเอามาเอาตัวนี้ให้เสร็จก่อน ให้มันเท่ากันอะ
โอเคครับ มาเดี๋ยวผมลดบทตามเลยแล้วกันตอนนี้ผมกำลังว่าง
ระหว่างรอ
เอ้ยขอบู๊หน่อยแล้วกันครับทุกคน เหยียบเหยียบยางมะตอยเป็นว่าเล่นนะทุกคน
เอา
เออ
พอได้เบาครับท่าน นั่นแหละ สวยเดี๋ยวนะจะแป๊บนึงนะ
โอเคครับ ย้าย10 ล้อไหมพี่
ย้ายอยู่
แป๊บแป๊บแป๊บรอผมแป๊บ
พอดีเลยยางมะตอยหมดพอดี โอเค
อ๋อ
สวย
ไปกดแท็บ เผลอกดแท็บเอ๊ะอะไรไม่ อะไรกันนะครับเนี่ย
โอเค มาเดี๋ยวเราเอาให้เสร็จตรงนี้
เออ
หลุมแรกยังไม่เสร็จเลยมันยังเป็นหลุมอยู่นะครับข้างหนึ่ง นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมนะ แค่นี้มันก็เสมอแล้วเป็นไง โอ้โห สุดยอดครับ งานดีครับทุกคนงานดี
สายเหยียบครับสายเหยียบ
ไป ลุยต่อครับ โอ้มันเสมออยู่นะเกมพี่ว่า
ได้แล้วพี่เออนี่เออ
สวยสวยสวย
<laughs> พี่ไว้ขอโทษพี่
เอาเกาะเกาะ
เออเกี่ยวว่าผมเกี่ยว
<laughs> เกาะแล้วเกาะแล้ว หลุมแรกก็ใกล้จะเสร็จแล้วทุกคน ยางมะตอยหมดแล้วครับ ยางมะตอย
อย่ามาตายหมดครับทุกคน
ยางมะตอยหมดแล้วครับ
สอง สองหน้าที่ในคน กับสองคันในคนเดียวครับทุกคน
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวเราไปหลุมต่อไปเลยเกมเดี๋ยวได้แป๊บนึงเดี๋ยว
โอเคไว้ก่อน
ดำไว้ก่อนก็ได้ ลืม ครับหลุมที่ 2ครับผม
เอาอีกแล้ว ผมกดผิดอีกแล้ว
หลุมแรกก็เสร็จไปแล้วนะครับ
A few moments later.
นี่โอ้เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วนะครับผมเสร็จงาน
เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เราก็เสร็จงานแล้วนะครับพี่ปิดคลิปเลยยังพี่
ปิดเลยก็ได้ครับทุกคน
โอเคครับทุกคนครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ See you again ครับ